สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยของ การเวลานะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของพระจันทร์กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน
คำคล้องจอง ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน ต่อไปให้เด็กๆท่องตามครูนะคะ ไปทีละท่อนค่ะ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน ต่อไปเรามาท่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนลักษณะของดวงจันทร์ เด็กๆเคยเห็นดวงจันทร์ไหมคะ แล้วดวงจันทร์ที่เด็กๆเห็นนั้นมีรูปร่างลักษณะอย่างไร เรามาทำความรู้จักดวงจันทร์กันค่ะ
คุณพ่อกับพลอยนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้านใต้ต้นไม้ตอนค่ำ
คุณพ่อคะ เสี้ยวเสี้ยวบนท้องฟ้าที่สว่างสว่างคืออะไรเหรอคะ
ไหนจ๊ะ อ๋อ นั่นน่ะคือดวงจันทร์ไงลูก
อ้าว ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นดวงกลมๆเหรอคะ
ใช่จ้ะลูก ดวงจันทร์เป็นดาวดวงหนึ่งบนท้องฟ้า มีรูปร่างเป็นทรงกลม แต่เราอาจจะมองเห็นดวงจันทร์ในแต่ละคืนไม่เหมือนกัน บางคืนอาจจะเป็นดวงกลมโต บางคืนก็อาจจะเห็นเกือบเต็มดวง แต่บางคืนก็เห็นเป็นเสี้ยวเล็กๆแบบคืนนี้ไงลูก
พลอยสงสัยว่า ดวงจันทร์ก็ส่องแสงมาที่โลกของเราเหมือนดวงอาทิตย์ แต่ทำไมไม่เห็นสว่างเหมือนตอนกลางวันเลยล่ะคะ
ลูกเนี่ยช่างสังเกตจังเลยนะ แต่ลูกรู้ไหมว่าดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองหรอกจ้า
อ้าว ถ้าดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ทำไมเราถึงมองเห็นดวงจันทร์ล่ะคะพ่อ
นั่นก็เพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์ส่องไปกระทบดวงจันทร์ แล้วแสงนั้นก็จะสะท้อนกลับมายังโลก ก็เลยทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ยังไงล่ะลูก
อ๋อ พลอยเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมกลางคืนที่มีดวงจันทร์ถึงไม่สว่างเท่ากลางวันที่มีดวงอาทิตย์
แล้วน้องๆรู้ไหมครับ ดวงจันทร์ไม่ได้มีเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ตอนกลางวันบนท้องฟ้าก็ยังมีดวงจันทร์อยู่นะครับ แต่เพราะว่าเวลากลางวันแสงจากดวงอาทิตย์สว่างมากเลย ทำให้เรามองไม่เห็นดวงจันทร์ พอเวลากลางคืนไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์ เลยทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ บางวันในตอนเช้าที่ท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีเมฆ น้องอาจลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอาจจะมองเห็นดวงจันทร์ก็ได้นะครับ
เห็นไหมคะเด็กๆ ดวงจันทร์ที่เด็กๆเห็นนั้น มีรูปร่างเป็นวงกลมอย่างเดียว และในเวลากลางคืน ไม่ใช่มีแค่ดวงจันทร์ แต่ยังมีดวงดาวส่องแสงระยิบระยับเต็มท้องฟ้าอีกด้วยค่ะ ค่ะ ในเรื่องของดวงจันทร์ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับงานวันนี้ที่คุณครูอยากจะฝากให้เด็กๆได้ส่งกันก็คือถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ การท่องคำคล้องจองนะคะ อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่พูดนำแล้วเด็กๆพูดตามนะคะ ถ่ายส่งมาให้ครูแขกดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ